เป็นไงไหนว่า จากไม่เชื่องไม่เชื่องเล่นจนเชื่องเลยมานี่มาลูกมามานี่มาเออสวยไหม เออ มานี่มา มานี่มานี่ เออเล่นจนเชื่องนะ ตอนแรกใช้มือก่อนนะครับผม พอตอนอ่ะดูอ่ะสวยไหม อ่าตอนแรกใช้มือเล่นก่อนพอตอนหลังก็เริ่มใช้แปรงมานี่โอ้มานี่ลูกมา มามานี่มา อ่ะ เออ เออเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอา เออ ตอนกลางคืนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่เลยตอนนี้จะพาทำท่าทางเหมือนจะกัดเออ โอ้ยมานี่มานี่มา เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกันแล้วเออ เออ เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกันแล้วนี่ อืม เดี๋ยวเป็นเพื่อนกันแล้วนะเล่นแม่งจนเชื่องกันแหละ เนาะมานี่มามานี่มา มานี่ เอออย่าพึ่งใจเย็นเมื่อคืนยังเมื่อคืนจับได้ฮอดปากฮอดฟัน โอ้มามา เอาดู เป็นไง ไปไงเป็นไงลูก เออ จะเก่าอืม เป็นไงฮะ เออเป็นไงโกงดีไหมโกงดีไหม เป็นไง ขอสักภาพ อ่า โอ้โห เป็นไง เป็นไงเออเก่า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  เอาเก่าเก่าตั้งตั้งตั้งอย่านะอย่าทำนิสัยงั้นไม่เอาลูกเออ เชื่องได้แล้วลูกบาดเจ็บนิดหน่อย อ่า อ่า เป็นไง เป็นไงข้างนี้เป็นไง เออบาดแผลเยอะเลยคนนี้โอ้โหเป็นอีกแล้วกบเลย นี่บวมแล้วเนี่ย มันเจ็บมันอยู่